เอาอะไร
ลูกบอล
ลูกบอลไม่เอาไปเอาหนม
หนมอยู่ไหน
นี่ไงเยอะแยะเลยเข้าไป เอาหนมไหน เอาไหน ไหนเอาไหนหยิบ อ่าอ่าหยิบอีกหยิบไหนอีก เอาอันเดียวพอมั้ง เอาต้องอันเลยเหรอ อ่าโอเคข้างนี้แล้ว กินหรือเปล่า อ่าอ่ะหยิบ โอ้โห มาลุงช่วยถือ อ่า อ่าทำไงเอาไหนอีก พอยัง <laughs>